สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆค่ะ วันนี้จิ๊บมีเมนูของหวานที่ทำง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็คือฟักทองแกงบวดหรือแกงบวดฟักทองค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยหอมหวานมัน และมีประโยชน์จากฟักทองด้วยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มที่นำฟักทองมาปอกเปลือกนะคะ จิ๊บใช้ฟักทอง สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เป็นน้ำหนักที่ปอกเปลือกออกแล้วนะคะ จิ๊บใช้มีดสองคมปอกค่ะ หรือใช้มีดธรรมดาปอกก็ได้นะคะ ตรงที่เป็นร่องค่ะ ก็ใช้มีดธรรมดาแซะออกค่ะ จะปอกออกหมดหรือให้เหลือเปลือกบ้างบางส่วนก็ได้นะคะ ปอกเสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือชิ้นตามชอบเลยค่ะ จิ๊บจะไม่หั่นเป็นชิ้นใหญ่มากนะคะ จิ๊บจะหั่นประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งเซนครึ่งค่ะ ความยาวก็ตามความยาวของฟักทองเลยค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นประมาณนี้ค่ะ จะได้ต้มสุกเร็วๆนะคะ ก็หั่นไปจนหมดเลยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะมาทำน้ำปูนใสนะคะ จิ๊บใส่ปูนแดงลงไปนะคะ ประมาณสี่ช้อนนะคะใส่ลงไปในขวดค่ะ ใส่น้ำลงไปเขย่าเขย่านะคะ รอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ปูนแดงเขาก็นอนก้นแล้วค่ะ เราก็จะได้น้ำปูนใสออกมานะคะ เราก็จะเทใส่ฟักทองเลยค่ะ ใส่พอท่วมฟักทองค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ถ้วยค่ะ ทีนี้ก็แช่ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะพอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็เทน้ำปูนใสออกค่ะ แล้วล้างน้ำหนึ่งน้ำค่ะ การแช่น้ำปูนใสนะคะ จะทำให้ฟักทองของเราเวลาต้มออกมาแล้ว ฟักทองไม่เละค่ะและสีกะทิก็ยังขาวสวยอยู่ค่ะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำออกค่ะ ต่อไปเราไปดูวัตถุดิบของฟักทองแกงบวดกันค่ะ ก็จะมีฟักทอง หางกะทิ หัวกะทิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย และเกลือค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มที่นำหางกะทิตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป จิ๊บใช้แบบเป็นก้อนแข็งนะคะ แบบเป็นถ้วยค่ะ สองก้อนค่ะ น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปแล้วคนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ พอน้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป ห้าสิบ กรัมค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มลดน้ำตาลได้นะคะ ลองชิมดูก่อนคร่าวๆตอนนี้ได้เลยค่ะ เราจะตัดรสหวานด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะทีนี้คนให้เกลือกับน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่ฟักทองค่ะ ก็ใส่ฟักทองลงไปให้หมดเลยค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝาหม้อต้มประมาณ สิบ นาทีนะคะ ฟักทองของเราก็จะสุกสีเขาก็จะใสขึ้นแล้วค่ะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ พอใส่ลงไปแล้วคนให้เขาเข้ากันนิดนึงค่ะ รอเขาเดือดอีกรอบนึงก็ปิดไฟก็เสร็จแล้วค่ะ ฟักทองแกงบวดทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ อร่อยด้วยนะคะ จิ๊บทำกินบ่อยนะคะ เพราะว่าชอบกินฟักทอง ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยหวานมันค่ะ ความหวานนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ความมันก็ขึ้นอยู่กับฟักทองค่ะ ว่าฟักทองของเรามีความแน่นหรือความมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็พยายามเลือกฟักทองที่แก่และเนื้อแน่นที่สุดค่ะ ทำออกมาจะได้อร่อยๆค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ